ก็สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง
KhaowhomKK นะครับผม
วันนี้เราจะมารีวิว
ไอดี
ไอดีของ
KhaowhomKK
เซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งหลังจากอัศวินเข้ามาว่าเป็นยังไงบ้างนะ
เป็นยังไง เออ มาดูกันทุกคน ก็ไม่อยากจะโม้นะทุกคน มันก็มาโม้กับผลใหญ่เลยเนี่ย เธอดูช่องคอซี่ คนดูอ่ะ โอ้โห พันปงพันแปด ดูช่องเธอพันนิดนิด
<laughs>
อืม ผู้ติดตามมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะ อืม คือแบบโม้กับผมใหญ่อะทุกคน เกินไปป่ะ เกินไปป่ะทุกคน เข้าฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเคทะยานสู่
ให้ถึงสองร้อย subscribe
สองร้อย subscribe กันด้วยนะครับผม จะมีแจก ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งเก้า ทุกคน ก็คือจะแจกต่อเมื่อช่องของ
อ่ะ
เค เค
ครบ
มีผู้ติดตามครบ สองร้อย subscribe และช่องเต่าเชมีผู้ติดตามครบ
อืม สองพัน subscribe
สองพัน subscribe นะ อ่ะอ่ะแต่ช่องเต่าเชอาจจะไม่ถึง สองพัน นะแต่ขอให้ช่องของเคเคก่อนอะ
อืมแต่ถ้าของหนูถึงเมื่อไหร่ก็แจกเมื่อนั้น
แจกเมื่อนั้นนะ สองร้อย subscribe นะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป ไอ ดี ให้แบบประมาณนี้ทุกคนเป็น
นี่
ไอ ดี สายฟรีนะทุกคน เป็น ไอ ดี สายฟรีนะครับผมเซิร์ฟเวอร์
อ่ะ
ห้าหนึ่งเก้า ทุกคนก็ไปลุ้นกันได้นะครับผมในช่องเต่าเชนะครับผม มาผมขอเปิดตัวละครให้ KhaowhomKK นะทุกคน นี่ผมใส่ทีมหลักไปแล้วผม อื้อหืออ่ะให้ข้าวหอมรีวิวต่อผม
มา
พลังที่
พลังอยู่ที่อันดับสอง
ครับผม
ผ่านด่านอยู่ที่อันดับ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดอ่ะทำไมลงไปอ่ะ
ก็ตื่นสาย
<laughs>
อย่างที่บอกคนอื่นเขาเวลแปดสิบหมดแล้วเห็นไหม เต่าเชเพิ่งเวลเจ็ดสิบเก้า
เออ
อืม อืม
แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่อันดับสองยิวอยู่ที่อันดับหนึ่ง
เป็นกิวอสุจิดำนะครับผม ใครสนใจเข้ากิวก็สามารถติดต่อ หัวกิวก็ได้ผม แต่ตอนนี้กิวเต็มอยู่นะครับผม มารีวิวตัวละครกันหน่อย
มาราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวก ห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วง
ครับผม ไอเทมเฉพาะ
ไอเทมเฉพาะ
สามดาวตาเฉพาะ
สามดาว หกดาว
เออ แล้วก็ ของก็เน้นเป็นโจมตีทุกชิ้นนะครับผม โจมตีทุกชิ้นนะ ส่วนกราฟอัพก็ยังไม่มีอะไรมากทุกคนก็ใส่ไปมั่วๆไปก่อนนะทุกคนเป็น เอช พี สองชิ้นนะ แล้วก็โจมตีหนึ่งชิ้นครับผม ต่อไปเป็นอัศวินจักรกลนะผม
สี่ดาวเหลือง สองดาวม่วง
เออ สีดาวเหลืองสองดาวม่วงครับผม แล้วก็ไอเทมเฉพาะ
สองดาวตาเฉพาะ
ตาเฉพาะ
สามดาว
เออ แล้วก็ใส่ไปของโจมตีนะครับผม เน้นไปความเร็วชิ้นหนึ่งนะครับผม แต่อัศวินผมเน้นให้เปิดเกาะนะทุกคน แล้วการบัฟก็ยังไม่มีแล้วผมจะไม่ได้ฟาร์มการบัฟนะ พลังก็เลยเท่านี้นะทุกคน ต่อไปเป็นฟูบุกิครับผม
สี่ดาวเหลืองสองดาวม่วง
ครับผม สีดาวเหลืองสองดาวม่วงนะทุกคน ไอเทมเฉพาะสามดาว
สามดาว ตาเฉพาะสองดาว
ครับผม แล้วก็เน้นเป็นโจมตีทุกชิ้นนะครับผม ส่วนการบัฟก็ใส่ไปมานี้ทุกคนเหมือนกัน ใส่มั่วๆไปก่อน ขออัพเนี่ย อัพนี่ก่อน ดันพลังไป บึ้มไป บึ้มไป โอ้โห บึ้มไป บึ้มไปอีก โอเค มาตัวต่อไปครับผม
เกวิน เอส เอส อาร์ สามดาวเหลืองหนึ่งดาวม่วง
เออสามดาวเหลืองนะหนึ่งดาวโมงไอเทมเฉพาะ
สามดาวตาเฉพาะสี่ดาว
ตาเฉพาะ ครับผมเน้นเป็นโจมตี ความเร็วสามชิ้นนะครับผมแล้วก็ การ buff ก็มีประมาณนี้ทุกคนอย่างที่บอกนะยังไม่ได้ฟาร์มการ buff นะครับผมตัวต่อไปครับผม
บอม สามดาวเหลืองสองดาวม่วง
โอเคไอเทมเฉพาะ
สองดาว
ตาเฉพาะ
สองดาว
เน้นเป็นของ เอช พี นะครับผมแล้วก็เป็นการ buff ทั่วไปทุกคนเป็นการ buff เอช พี นะครับผมป่ะตัวสุดท้ายครับผมเป็นโซนิกใจเกเรครับผม
สามดาวเหลืองหนึ่งดาวม่วง
ครับผมแล้วก็ไอเทมเฉพาะ
สองดาวตาเฉพาะสองดาว
แล้วก็เน้นเป็นโจมตีทุกชิ้นนะครับผมไม่เน้นเปิดก่อนนะเพราะยังไม่ห้าดาวนะผม
ยังไม่ห้าว
ส่วน เดี๋ยวยังไม่ห้าวแล้วการ
<laughs>
buff ก็เน้นเป็นโจมตีทุกชิ้นนะผมสวยๆทุกคนพามาดูกันที่เฮาพาดูกันที่เฮาหน่อยว่า ไอ ดีKhaowhomKK เนี่ยทำอะไรไปถึงไหนบ้างทุกคน เขาเปิด figure ไปถึงกลุ่มที่
กูที่สิบสอง
กลุ่มที่สิบสองนี่ผมขอเปลี่ยนนะบริบไปเปลี่ยนให้นิดเดียวนี่แล้วก็ฐานนี้เปลี่ยนไปอีกอันนึง นี่ผมเปิดไปถึงกลุ่มที่สองแล้วทุกคนก็ไล่ดูกันนะว่าอัพเป็นยังไงบ้างนะผมนี่นะครับผมก็ไล่ดูกันไปนะใครดูไม่ทันก็กด pause ไปได้นะครับผมคือยังเหลืออัพอีกเยอะนะทุกคนยังเหลืออัพอีกเยอะนะ นี่แล้ววันนี้ก็น่าจะเวลแปดสิบได้นะถ้าเวลแปดสิบพลังก็ขึ้นไปอีกนะผมไปดูกันที่ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนก็ลงยิมขั้นต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นกลาง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขั้นสูง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขั้นสุดยอด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกช่องยกเว้นลงยิมขั้นพิเศษที่เป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คือเหลืออัพทุกคนเหลืออัพอย่างเดียวเลยเท่านั้นเองอันนี้ขอเคลียร์ quest ไปนะ แบมแบบโอ้โหของกะโลกกะลา นี่ตอบเป็นว่ายนะผมวันนี้คือตอบเราจนชินแล้วทุกคนเราทำ quest ทุกวันแล้วก็ตอบจนแบบ
รู้อยู่แล้วอะ
แม่นแล้วอะเออ ต่อไปเป็นที่ห้องวิจัยครับผมห้องวิจัยก็เป็นพลังยุติธรรมเลเวลสามผมดาวเด่นเลเวล
ดาวเด่นหนึ่ง
แล้วก็โลหิตเลเวล
สาม
แล้วก็อัจฉริยะเลเวล
สอง
ทารุณเลเวล
หนึ่ง
ส่วนไอดอลเลเวลศูนย์นะครับผมพลังไอดอลเลเวลศูนย์นะทุกคนยังไม่มีของมาเติมให้มันนะครับผม ไปดูกันที่ rune ทุกคน rune ก็ปลดมาแค่ rune อันเดียวนะตอนนี้ก็คือเกาะอมตะเลเวล
หนึ่ง
เออแค่นี้นะส่วนพวกคมแฝกก็เหลืออีกนิดเดียวทุกคนก็จะปลดกันแล้วนะครับผมเหลืออีกนิดเดียวจริงๆส่วนแผ่นกลยุทธ์นะครับผมก็ ไอการ์ดฮีโร่ก็นี่นะทุกคนผมเน้นนะให้ใส่ให้มันครบตาม ตามที่มันกำหนดไว้นะทุกคนมันจะเพิ่มพลังอย่างเงี้ยผมก็ดูกันไปประมาณนี้นะทุกคนยังไม่มีไล่โจมตีนะตอนนี้ขาดไล่โจมตีนะหาอยู่นะทุกคนไม่งั้นสู้ พี วี พี ใครไม่ได้เลย คือขาดแค่ไล่โจมตีเนี่ยแม่งเลยหายากชิบหายทุกคน พามาดูอันที่อันดับ พี วี พี ครับผม พี วี พี ตอนนี้นะ อยู่ top สองลานประลองนะทุกคนเพราะว่า top หนึ่งแม่งมีไล่โจมตีทุกคนสู้ไม่ไหวนะข้าวเหนียวเราสู้ไม่ไหวนะข้าวหอมสู้ข้าวเหนียวไม่ไหวนะตอนนี้นะ
<laughs>
พามาดูกับที่ผมตีไปแย่งอันดับแล้วนะกับคาราเบลนะครับผมคาราเบลมาดูกันทุกคน ว่าผมชนะได้ยังไงนะคือคาราเบลก็ตัวสวยกว่าผมเยอะนะตัวสวยกว่าเราเยอะนะมี แทงท็อปด้วยนะผมโซนิกเปิดมาก่อนผมฝั่งซีเงาหนึ่งล้านหนึ่งแสน damage ผมลูกแทงท็อปโอ้โหมีไล่ ulti เหมือนกันนะผมสามล้าน damage ครับผมแล้วอีกาซาไนไล่ตีอย่างนี้โอ้โหสองล้านสี่แสน damage เต่าเชนรอดยังไงครับผมไม่ใช่ดิข้าวหอมเคเครอดยังไงเออรอดยังไงเกวิส
ข้าวหอม
stun สามสยองขวัญไปจังหวะนี้โอ้โห stun ตัว damage ฝั่งเขาหมดเลยครับผมนี้แหละถึงชนะหรือเปล่าโอ้โหแต่ดูเม็ด gem ฝั่งนั้นดิดูเม็ด gem ฝั่งนั้นดิ แบบอย่างเยอะทุกคนอย่างเยอะเต็มคาราเบลเก็บเวลของจริงเออแล้วก็แบมไปจังหวะนี้ผมอัศวินจักรกลไล่
ตึงๆอ่ะ
ulti ครับผมและไม่ใช่ไล่ ulti ulti จริงๆผมผมไม่มีไล่ ulti นะแล้วก็โซนิกฝังสี่เงาผมและอัศวินไล่ ulti จาก passive ของทะเลลึกนะผมใครเห็นเขาออกภาคนี้บ้าง
พากยังไงให้มั่ว
ใครเห็นเขาออกภาคนี้บ้างทุกคน เดี๋ยวผมไว้สอนแล้วกันเออเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปไม่รู้
พันซับ
เออเจอข้อออกภาคคลิปหนึ่งกูต้องกดเนี่ยทุกคน ต้องกดไปคูณหนึ่งเนี่ยฟูบูกี่ ulti ไปอย่างเงี้ยถึงจะถึงจะทันทุกคนถ้าคูณสามเขาออกภาคไม่ทันแน่ ไปครับผมปู่ผมตีธรรมดาไหมไม่มีแรงเกิดขึ้นครับผมเข้าสู่ turn ที่สองครับผมเหลือสี่ตัวเท่ากันครับผมฝังสี่เงาใส่ราชาใต้ดินผมไม่ใช่ใต้ดินขออภัยครับผมเป็นราชาทะเลลึกผมแล้วก็โซนิกร่วมไปจากการจัดก่อนของทะเลลึกผมแล้วก็ตันสามสยองขวัญไปอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ไม่ต้องเล่นนะผมแทงท็อปมาสเตอร์บอกไม่ต้องเล่นนะเออไล่เตะจากเกวินไหมผมและอัศวิน transform silver ติดไปครับผมขออนุญาตใช้ transform silver ด้วยแล้วก็ไล่ ulti ใส่ตรงนั้นไปอีกหนึ่งล้านสามแสน damage ครับผมแล้วก็ทะเลลึกต่อยโอ้โหติดหลบหลีกหมดเลยเกินปุยมุย เกินปุยมุยนี่ครับผมดอกนี้หลบหลีกหรือเปล่าล่ะเออสองล้านห้าแสน damage ครับผมร่วงครับผม เหลือสองตัวตึงๆครับผมสำหรับทีมคาราเบลนะครับผมแล้วก็เกวิน ulti ไปเหมือนกันนะผมทะเลลึกล่วงมาแล้วผมจากการไล่ ulti ของเกวินครับผมแล้วไล่เตะไปผมแล้วก็แทงท็อปส่วนที่กลับมาจังหวะนี้โอ้โห smash หนึ่งล้านเก้าแสน damage ครับผมแล้วก็ลูกน้องแทงท็อปไล่ต่อยไปผมแล้วก็ล่วงผมเหลือหนึ่งต่อหนึ่งแต่ใต้ไม่ใช่ใต้ดินทะเลลึกเต่าเชมันสุดไปไงทุกคนมันสุดเกินไปแบกจะจัดครับผมส่วนข้าวเหนียวนี่ผมก็ไปลองตีมาทุกคนก็คือไม่ชนะเลยนะทุกคน
เท่าที่เห็น
ไม่ชนะเลยนะเออคือเข้าที่เห็นนะครับผมพาดูที่อันนี้นะสุดยอดผมยังไม่ดันนะพาดูที่นี้ครับผมเขาเรียกว่าอะไรวะเกียรติเกียรติศักดิ์หอคอยทุกคนก็อยู่อันที่อันดับสิบอันดับเจ็ดว่ะทุกคนอยู่ที่อันดับเจ็ดนะทุกคนคือผมไม่อยากดันขึ้นอันดับหนึ่งนะคือมันเปลืองเพชรด้วยอันเนี้ย ซึ่งมันต้องรอเวลทุกคนรอตอนเนี้ยคือต้องรอแบบเขาเรียกอะไรวะรอเวลแปดสิบกว่าทุกคนมันจะปลดของรางวัลมาเยอะนะคือค่อยไปดันตอนนั้นดีกว่าดันตอนนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมเออสำหรับของเกียรติยศนะเออ ถามว่าดันได้นะชิวๆครับผมเต่าเช่บอกเลยชิวๆอันนี้เข้าหอเปิดมามาหนึ่งอันอันไหน แบมไปโอ้โห เอาอีกอัน เอาไหน แบมไปโอ้โหกล่องสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ถ้าถ้าเราได้นะถ้าได้นะคือเลิกกันไม่เอาต่อละถ้าได้นี่คือไม่เอาต่อละ ไป สามร้อยเพชร
มา
กดรัวๆผมไอดีนี้ไม่ใช่ไอดีสายฟรีนะผมก็เรากดรัวๆเลยทุกคนเป็นสายเติมมากดรัวๆแม่งไปเลย อ่ะห้าร้อยเพชรแล้วทุกคน ห้าร้อยเพชรละเออโอ้โหของทองได้อยู่ของทองได้อยู่ต่อไปพันเพชรใช่ไหม โอ้ยต่อไปพันเพชรทุกคนต่อไปพันเพชรไม่ไหวเก็บเพชรก่อน
อืม
ขออนุญาตไปเก็บเพชรกันก่อนนะครับผมมาเปิดเลยครับผม ขอโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์
ปึ๊บ
โอ้ แฮชแท็ก ข้าวหอมมือเกลือ
<laughs>
ทุกคนอย่าลืมแฮชแท็กกันนะข้าวหอมมือเกลือนะผม เออก็ไม่มีอะไรมากทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกด
ไลค์
กด
ซับสไครต์
ให้ช่องKhaowhomKK กันด้วยนะครับผมอย่าลืมนะ สองร้อย subscribe นะทุกคน สองร้อย subscribe นะส่วน อาร์ วี ทุกคน อาร์ วี ผมมีแจกเหมือนกันนะ อาร์ วี มีแจกเหมือนกันทุกคนเป็น ไอ ดี ของน้องทีนะคือน้องทีต้องขอบคุณน้องทีมากนะที่ให้ ไอ ดี มาแจกทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามในช่องเต่าเชียร์นะเดี๋ยวผมขึ้นรูป ไอ ดี ให้ก่อน บึ๊บนี่รูป ไอ ดี ทุกคน
อืม
เหมือนกันทุกคนแต่แจกไปสมาชิกนะแจกไปสมาชิกนะ
สมาชิกเท่านั้น
สมาชิกเท่านั้นนะทุกคนแจกเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะเดี๋ยวช่องเต่าเชียร์ก็จะประกาศอีกนะผมก็อย่าลืม
ไปติดตาม
เงื่อนไขนะ เงื่อนไขเลยกดติดตามช่องของ เค เค ครบสองร้อย subscribe นะผม ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเก้านะ
อืม
เร่งกันกดเลยใครไม่กี่คนเองเนาะ
ใช่หกสิบคนเอง
เออ หกสิบคนเองข้อมีแจกเพิ่มอีกนะมีแจกเพิ่มอีกนะก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe ช่องของ เค เค อีกรอบนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไปละ
จู
จู
้
้